ทุกคน วันนี้จะมาแชร์ จริงๆเราอะ เราก็มองตัวเองว่าเราเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ทั้งๆที่เราก็อยู่ในแวดล้อมแบบ เออ บริษัทต่างชาติอะไรเงี้ย อยู่ทำงานอยู่กับคนหลากหลายชาติที่เขาพูดภาษาอังกฤษอะ แต่ว่าเราก็ว่าเราก็ยังไม่เก่ง ก็มานั่งคิดเหมือนกันนะว่า เออ ว่าเพราะอะไรอะไรเงี้ย แล้วทำไมเราถึงไม่เก่ง หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง ก็คืออย่างที่แบบสังเกตตัวเองอย่างแรกเลยคือ เราชอบหนี หนีชาวต่างชาติมาก คือหนี เราจะอยู่แต่แบบกับคนไทย เพราะ ทั้งๆที่ โอ้ เวลาเขียนอีเมล ตอบอีเมล อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย เราก็มั่นใจนะ เพราะว่ามันมีเวลาทบทวนไง แต่ว่าพอเวลาคุย คุยกับชาวต่างชาติเอง หรือแม้ประโยคทั่วไปเองอะ เราจะกลัว กลัวที่เรา ไม่ใช่ว่ากลัวที่เราจะตอบไม่ได้ด้วย ความกลัวจริงๆ ก็คือกลัวว่าเวลาเขาพูดหรือสื่อสารอะไรแล้วเราไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวแบบกลัวเขาจะรู้สึกไม่ดี กลัวเขาจะแบบอะไรต่อมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย ก็เลยกลายเป็นว่าเราออก ออกแนวหนีปัญหาประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็มันก็เลยทำให้เราไม่กลายเป็นคนไม่กล้า ไม่กล้าที่จะใช้ภาษาอังกฤษแบบ conversation อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้า แต่ถ้าเมาเนี่ยเมาคือพูดปลอเลย เพราะเราไม่จะไม่มีความกังวล ไม่ได้แบบมีความกลัวว่า โอ๊ย เดี๋ยวฟังเขาไม่รู้เรื่อง ก็ต้องบอกว่าคือที่ออฟฟิศอะ ก็จะมีคนหลากหลายเชื้อชาติ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษมันก็จะหลากหลายรูปแบบ ซึ่งบางสำเนียงเราไม่เข้าใจเลยอะไรเงี้ย เราก็ยิ่งกลัว กลัวว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วเขาจะรู้สึกไม่ดี เขาจะแบบดูเราไม่ดีนะ คิดไปเองทั้งนั้นเลย ซึ่งจริงๆอ่ะเขาก็อาจจะไม่คิดอะไรเลยก็ได้อะไรเงี้ย อืม แล้วก็กลายเป็นว่าเราหนี หนี หนีการแบบพบปะพูดคุย ทั้งๆที่เราสามารถใช้ตรงนั้นในการพัฒนาตัวเองได้อะ เรากลับ อืม ก็มานั่งนึกตัวเองเหมือนกันว่า อืม เราคงต้องแก้ไขตรงนี้นะ แล้วก็จริงๆหลายๆคนก็บอกว่าภาษาอังกฤษเราไม่ได้แย่นะ โดยเฉพาะการเขียนคือแบบเขียนได้ดีมาก แต่ทำไมเวลาการพูดคุยแล้วเราหนี เรารู้สึกว่าเราแย่ เราแบบ ความกลัวมากกว่า เรากลัว กลัวอย่างที่บอกกลัวสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่อง กลัวโดนตัดสิน กลัวนู่นกลัวนี่ กลัว กลัวไปหมด เออ นั่นก็เลยเป็นแบบเหตุผลที่จุดหลังทำไมทำเราถึงไม่เก่งภาษาอังกฤษ ก็อยากจะแชร์แค่นั้นนะ ก็จะพยายามกำจัดความกลัวของตัวเองออกไปแล้วก็ ก็ยอมที่จะผิดบ้าง คือ คือเราก็จะเป็นคน คนรุ่นเก่าที่แบบกลัวผิด กลัวการผิดพลาด การผิดพลาดคือเรื่องใหญ่ ซึ่งจริงๆ การผิดพลาดก็แค่ มันก็แค่ผิดพลาด ก็แก้ ก็แก้ไขไป อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เราดันไปมองการผิดพลาดว่าเป็นแบบเรื่องใหญ่ เรื่องแย่ ไม่ควรเกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องปรับ mindset ตรงนั้นไป นี่ก็คือเรื่องที่อยากจะมาแชร์ในวันนี้นะทุกคน ซึ่งเราก็เมาๆนิดนึงนั่นแหละ พูดจาไม่รู้เรื่องอะไรขออภัย บ๊ายบาย